ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการจัดการแก้ไขในส่วนของ Contact Us นะครับหรือการติดต่อนะครับ เเรามาดูที่หน้าการติดต่อตรงนี้นะครับ เราก็จะพบแบบฟอร์มนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ Best Web Design แล้วก็ เอส เอ็ม อี ทู Design เนี่ยเราทำไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ก็คือที่อื่นก็อาจจะใช้ฟังก์ชันของ Joomla ปกติในการสร้างแบบฟอร์มนะครับ แต่ของเราเนี่ยเราใช้ Component ที่ชื่อว่า RS FormPro นะครับ ซึ่ง RS FormPro ก็สามารถสร้างแบบฟอร์มได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างดี นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูว่า พอเราได้เว็บไซต์ไปปุ๊บ แล้วแบบฟอร์มตรงเนี้ยเราอยากจะให้คนที่เข้ามากรอกแบบฟอร์ม แล้วก็ส่งแบบฟอร์ม ส่งคำถามตรงเนี้ยเข้ามาหาเราจะส่งไปที่อีเมลไหน นะครับ อันนี้จะสอนวิธีการแก้ไขให้นะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มการสร้างฟอร์มต่างๆนะครับ ลูกค้าก็สามารถติดตามได้จาก วิดีโอ component ของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เราเปิดให้สมาชิกดูเท่านั้นนะครับ สามารถมาดูวิธีการจัดการสร้างแบบฟอร์มต่างๆได้นะครับ แต่ในขั้นแรกเราจะสอนวิธีการแก้ไขว่าแบบฟอร์มนี้ควรจะส่งอีเมลไปหาใครบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ แบบสอบถามนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูที่อันนี้ด้านหลังนะครับ เราจะเข้ามาดูที่ Component นะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ RS FormPro นะครับ ผมขอเข้ามาที่หน้าหลักเลยนะครับ ทำไมถึงเรียกว่า Component นะครับ Component คือการจัดการเนื้อหา นะครับ ตอนนี้เนื้อหาของเราเป็นแบบฟอร์มนะครับ ตรงนี้เป็นแบบฟอร์มนะครับ นั่นหมายความว่าการจัดการเนื้อหาหมายความว่ามันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งแบบฟอร์ม นะครับ อาจจะมีบางที่อาจจะมีเป็น สิบ แบบฟอร์ม หรือบางที่อาจจะมี สองสาม แบบฟอร์มก็แล้วแต่นะครับ มันจะต้องมีการจัดการแบบฟอร์มนะครับ เราใช้ RS FormPro นะครับ ตัวนี้เราใช้ RS FormPro ที่เป็นตัวลิขสิทธิ์นะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจนะครับ ไม่ต้องกลัวระบบสแปมหรือว่า มัลแวร์ต่างๆ จะเข้ามาทำลายเว็บนะครับ โอเค เราไปดูที่ Manage Form นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเจอฟอร์มของเรานะครับ ตอนนี้เรามีฟอร์มหนึ่งฟอร์มนะครับ หนึ่งฟอร์มชื่อว่าสอบถามผ่านแบบฟอร์มนะครับ ซึ่งตรงนี้ form title ตรงนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเดียวกับตรงนี้นะครับ สอบถามผ่านแบบฟอร์ม ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งอันนะครับ ทีนี้ผมให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ Manage Submission นะครับ Manage Submission เนี่ยคือทุกทุกครั้งที่มีคนกรอกแบบฟอร์มเข้ามาหาเรานะครับ เข้ามาหาเรา แล้ว อีเมลนั้นเนี่ยอาจจะส่งเข้าไปถึงอีเมลของผู้ดูแลระบบช้านะครับ ตัวข้อมูลที่ลูกค้ากรอกตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ บางคนก็อาจจะเจอปัญหาว่าอีเมลของตัวเองไม่ค่อยได้รับ หรือว่าอาจจะไปอยู่ใน junk mail นะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าคนที่ submit เข้ามาคนที่เขียนรายละเอียดเข้ามาคือใครนะครับ มันจะบอกว่าวันที่ submit ชื่อชื่อว่าอะไรนะครับ อีเมลอะไร เบอร์โทรนะครับ แล้วก็รายละเอียดก็คือรายละเอียดตรงนี้ที่อยู่ในช่องนี้ทั้งหมด ก็จะถูกบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะมาดูว่า อของเราเนี่ยมีคนส่งแบบสอบถามมาเท่าไหร่ให้มาเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ export นะครับเป็นไฟล์นะครับ ซี เอส วี Excel หรือ เอ็ก เอ็ม แอล ต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือตรงนี้ไม่ support ภาษาไทยของเรานะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันตรงนี้อาจจะใช้ได้ในกรณีที่แบบฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคผมขอปิดตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้ไขอีเมลตรงนี้กันนะครับ มาที่ manage form ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่สอบถามผ่านแบบฟอร์มนะครับ เราก็จะพบปุ่มใหญ่ๆ สอง ปุ่มก่อนนะครับ คือ component กับ property นะครับ component ก็คือเนี่ยลักษณะฟอร์มของเรานะครับ ฟอร์มก็จะเต็มเปียเขาเรียกเรียกว่าเรียงกันด้วย field นะครับ อันนี้ field ช่องที่สลับกรอกนั่นเองนะครับ ซึ่ง field ก็จะมีการสร้าง อันนี้เป็น field แบบชั้นเดียว field แบบ field field แบบแถวเดียวนะครับ อันนี้เป็น field แบบกล่องนะครับ อันนี้เป็น field แบบให้กรอกรหัสป้องกันสแปมนะครับ เป็น field submit นะครับ นี่เป็นต้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ property ตรงนี้นะครับ ให้มาดูที่อีเมลนะครับ ตรงนี้ส่วนของอีเมลนะครับ มาที่ admin email เมื่อเข้ามาที่ admin email แล้วก็จะพบว่าตัวเว็บไซต์ตัวแบบฟอร์มเนี่ย ก็จะมีการระบุไว้ว่าแบบฟอร์มส่งถึงใครนะครับ to ตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญเลย to สีแดงๆตรงนี้ หน้าเว็บทุกอย่างที่เป็นรายละเอียดที่กรอกตรงนี้ จะส่งไปยังอีเมลอันนี้นะครับอ่าโอเค แล้วก็จะมี ซี ซี นะครับ การทำ copy บี ซี การทำ copy แบบซ่อนนะครับอันนี้อาจจะเป็นอีเมลของที่เราอาจจะเก็บเอาไว้สำรองเอาไว้นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ใน to ตรงนี้เนี่ยสามารถส่งได้มากกว่าหนึ่งนะครับ คุณสามารถใส่เครื่องหมายคอมมานะครับคั่นแล้วก็ใส่อีเมลต่อได้เลยนะครับ ก็สามารถส่งไปได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น subject นะครับ มันก็จะบอกว่าหัวข้อที่ส่ง อย่างตอนนี้ผมจะเขียนไว้ว่าสอบถามผ่านหน้าเว็บนะครับ อี ซี จี Elevator นะครับ หมายความว่าโอเคแบบฟอร์มตัวเนี้ย มันจะชื่อสอบถามผ่านหน้าเว็บนะครับ โอเค ให้มาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ to นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วให้สั่งบันทึกและปิดนะครับ ตรงนี้บันทึกและปิดนะครับ อันนี้ผมขอยกเลิกนะครับ ผมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ลูกค้าสามารถมาแก้ไข ตรงนี้ได้นะครับ ทุกๆแบบฟอร์มจะใช้งานเหมือนกันนะครับ ให้ทำการแก้ไขการส่งอีเมลจากลูกค้ากลับมาหาเรานะครับ หรืออาจจะเป็นการตรวจสอบการ submit ข้อมูลเข้ามานะครับ ในกรณีที่ไม่ได้รับไม่ได้รับข้อมูลเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขนะครับ ตรงนี้คร่าวๆนะครับ ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับ